มีสุโขทัย นครสวรรค์ พิษณุโลก พิจิตร นครราชสีมา ชัยภูมิ
แม้ว่ารัฐบาลได้ออก4 มาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณโดยให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเข้าไปกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด
สกลนครขอนแก่นบุรีรัมย์มหาสารคาม ตรังจันทบุรีข้องก็เข้าไปดูแลให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าการขับเคลื่อนงบประมาณและงบลงทุนของภาครัฐในช่วงที่ผ่านมา
สกลนครขอนแก่นบุรีรัมย์มหาสารคาม
ยังคงต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายประการ
ตรังจันทบุรี
ส่งผลให้ภาพรวมการใช้จ่ายงบประมาณรายปีประจำปีงบประมาณ 2558 ยังล่าช้ากว่าที่รัฐบาลได้คาดหมายเอาไว้โดยข้อมูลล่าสุดจากสำนักงบประมาณระบุว่านับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2557 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2558 มีการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีไปเพียง 1,090,000 ล้านบาท จากงบประมาณทั้งหมด 2,570,000 ล้านบาท ขณะที่รายจ่ายเพื่อการลงทุนมีการเบิกจ่ายไปเพียง 8,50,000 ล้านบาท จากทั้งหมด 4,490,000 ล้านบาท ปัญหางบค้างท่อที่เกิดขึ้นนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยในการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2558 ที่ประชุมจึงมีมติให้หน่วยงานราชการลดขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นโดยบีบเวลาลงให้เหลือเพียง 40 วัน จากเดิมที่ต้องใช้เวลา 60 วัน โดยถือเป็นวาระพิเศษในการเร่งรัดแก้ปัญหาเศรษฐกิจทันที พร้อมกันนี้ยังสั่งการให้ปรับปรุงการดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณพุทธศักราช 2548 รวมถึงการปรับปรุงขั้นตอนการดำเนินการตามระเบียบการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณพุทธศักราช 2534 โดยให้ร่นเวลาการดำเนินการของภาครัฐลงทั้งหมด
บีบเวลาลงให้ทำให้ได้ และอันไหนที่มันเป็นการมอบหมายลงไปได้ ก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะ คือเดิมมันตั้ง60วัน7อะไรเนี่ย วันนี้เหลือ40วันมั้ง40กว่าวัน นะคำว่าลดขั้นตอนเนี่ยไม่ใช่ทุจริตได้เพื่อให้ทุจริตไม่ใช่เพื่อให้มันเร็วขึ้นไง นะเพราะนั้นวันนี้เป็นวาระพิเศษ ที่เราต้องเร่งรัดแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้ายังใช้ปกติทั้งหมดมันไปไม่ได้หรอก
มีสุโขทัยนครสวรรค์
ขณะเดียวกันการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้เน้นย้ำเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในแนวทางอื่น
พิษณุโลกพิจิตร นครราชสีมาชัยภูมิ สกลนครขอนแก่นบุรีรัมย์มหาสารคาม
เช่นการส่งเสริมตลาดชุมชนกว่า 2,000 แห่ง ซึ่งที่ผ่านมาสามารถสร้างมูลค่าการค้าได้กว่า 800 ล้านบาทแล้ว
เป็นหลักฐานการเข้ามา ปรากฏว่าบางคนยังไม่มี ก็จำเป็นต้องเดิน
โดยจากนี้จะมีการสั่งการให้กระจายโมเดลนี้ไปทั่วประเทศ
ส่วนของ
นอกจากนี้รัฐบาลยังได้จัดสรรงบประมาณไว้อีกราว
เรื่องของหมอกควันนะครับวันนี้
40,000 ล้านบาทในการทำถนนเส้นทางเพิ่มเติม
มี วิวัน
เพื่อเร่งรัดการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในระยะที่
ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง
1 ภายในสิ้นปีนี้ โดยพลเอกประยุทธ์เชื่อมั่นว่าหากแผนการทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมาย จะมีเม็ดเงินไหลเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทำให้ฟันเฟืองเศรษฐกิจต่างๆ ทั้งการใช้จ่ายของภาคครัวเรือน และการลงทุนของเอกชน กลับมาเดินหน้าได้เต็มกำลัง สมกับสโลแกนคืนความสุขให้ประชาชนของคสช.ได้อย่างแน่นอน